ถ้าอย่างนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมจะ buy ขำๆก็ได้อ่ะทำให้เพื่อนๆดูก็ได้อ่ะ แล้วผมจะ SL ตรงเนี้ยแบบไร้ใจเลย ตรงนี้เท่าไหร่เองความเสียหาย 1,200.12 เหรียญ อ่ะถ้าแต่จริงๆแล้วทองคำเนี่ยมันเห็น SL มันเป็นเหมือนแม่เหล็กนะจริงๆก็ไม่อยากทำลักษณะนี้นะ แต่ถึงแนวเนี้ยมันจะต้องมีดีดเด้ง 4290 ต้องมีดีดเด้ง จริงๆหน้า scalping สั้นๆนะ 4290 เนี่ยจริงๆ scalping สั้นๆตึ้งตั้งตึ้งตั้งแถวนี้ก็เป็นพันจุดได้นะ แต่ตรงนี้มันคือจุดที่ต้องซื้อนะมันลงมา test แล้วนะครับ ยอมแพ้ที่แนวเนี้ยหลุด low ตรงเนี้ย ฝึกไปเลยนะครับ ผมเพิ่งเข้า B ตรงนี้นะครับแล้ว ผมเพิ่งเข้า B ตรงนี้เมื่อกี้กับเพื่อนๆนะครับ ผมเพิ่งเข้า B ตรงนี้กับเพื่อนๆนะครับ บินอีกแล้วเห็นไหม บินอีกแล้วนะเพื่อนๆนะผมเพิ่งเข้า B เมื่อกี้ให้เพื่อนๆดูนะมันบินอีกแล้วนะ เห็นไหมมันบินอีกแล้วมันต้องมา retest ครับ จุดตรงนี้หน้าเข้า ใครกดมามั่ง ใครกดมามั่ง แต่ก็อย่าไปไว้ใจวาง SL ให้ดีแล้วถ้าพอใจก็เก็บ พอใจเก็บนะครับพยายามที่ผมบอก พยายามเนี่ยมันขึ้นไปอีกแล้วน้ำดีดขึ้นไป1,000 จุด 2,000 จุดเก็บไปอะครับเงินทั้งนั้นเลย ผมพากดทีละ1,000 2,000 จุดเนี่ยของขวัญยังไม่ได้ปลาวาฬสักตัวเลย เนี่ยจะพันอีกแล้วเนี่ย กดทีเดียวจะพันจุดอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมพันอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเห็นป่ะไม่เห็นมีใครให้ของขวัญใหญ่ๆสักอันนึง ดอกกุหลาบเงี้ยไม่ต้อง ไม่ขึ้นไลฟ์แล้วเลิก ขึ้นไลฟ์แล้วไม่รุ่ง ไม่มีคนสนใจเห็นไหมกดอีกทีก็บินแล้วเนี่ยผมพากดรอบนี้แล้วผมบอกให้เก็บตอน 2,000 ใช่ไหมแล้วผมบอกว่ามันจะลงมาแล้วต้องกด เลิกไม่ได้ประวานไม่ได้ของขวัญดีๆเลิกไม่ไลฟ์ละพากดทีละ 1,000 2,000 จุด หยอกหยอกหยอกยังไงถ้าครับเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมได้ไม้ นี้มาอย่างไรนะครับ บนหัวเนี่ยผมมีเห็นไหม ผมมีบนหัวนี่อยู่เห็นไหมแล้วผมได้ข้างล่างมาเนี่ยผมได้กี่พันผมได้กี่หมื่นกี่หมื่นดีกว่าอย่าไปฟังคนที่บอกว่าโอ๊ยกดไม่ได้เป็นหมื่นของผมอยู่ตรงนี้คาคาตาเนี่ย ของจริงเนี่ย ของจริงอยู่เนี่ยคาคาตาใครอยากรู้ทำยังไงนะครับว่าได้มายังไงนะครับหรือใครอยากเรียนกับผมก็ติดต่อได้นะยินดีนะอยากสอนนะครับจริงๆก็ไม่ได้จะสอนไอ้เรื่องเทรดตรงนี้เท่าไหร่นะครับเทรดเองเป็นส่วนตัวแต่ถ้าใครอยากเรียนก็ นะครับจริงๆผมทำคลิปช่องแดงเพื่อนๆไปเรียนรู้ก่อนก็ได้นะครับ ใครชอบทีละพันจุดบ้าง ติดตามเลยครับคุณก๊อฟนะครับ เอาไปเลยครับจานครับ หัวใจนะครับขอบคุณครับเห็นไหมกดทีละพันจุดใครชอบแบบนี้นะครับ ใครชอบแบบนี้กด หัวใจให้หน่อยนะครับกดรัวๆๆใครชอบกดทีละพันจุดนะจริงๆดีต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้อยาก จะพามาจริงๆอยากจะมากดสั้นนะ แต่จังหวะมันได้ทีเนี่ยรอบแรกก็ 2,000 นี่ก็พันอีกแล้วนะ ครับใครได้ก็กดหัวใจแชร์ช่องให้หน่อยนะครับเพราะช่องผมนี่ทำไมแปลก ผมแปลกอะช่องผมมันคนดูน้อยแต่ช่องเทรดช่องอื่นเขามากันที 300-400-500 คนช่องผมมาที20 คน 50 คนบางวัน100 คนบ้างอะไรบ้างพากดขนาดนี้คนดูน้อยขนาดนี้นะครับ เห็นไหมพากดเนี่ยผมเนี่ยพันแล้วเห็นป่ะผมกด 0.01 เนี่ยพันจุดแล้วเห็นไหม <laughs> พากดทีละพันจุดมันไหมครับมันไหมครับถ้ามัน ก็ ส่งของขวัญได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์บ่อยๆนะครับจะหาจังหวะดีๆไลฟ์บ่อยๆใครเขาพามาใครเขาพากดกันวันละ 3-4,000 จุด <laughs> ไม่มีนะโอเค สั้นๆนะครับ 2 ทุ่มแล้ว พักผ่อนละนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับทุกท่านนะครับ ใครเอาเนี่ยไปแล้วนะเนี่ยผมยังไม่ได้ปิดจะ 2,000 อีกแล้วเนี่ยจะ 2,000 รอบ2แต่รอบนี้ถือยาวได้นะ ใครได้จุดตรงเนี้ยใครได้จุดตรงเนี้ยถือยาวได้นะครับใครได้จุด retest ตรงเนี้ยถือยาวได้นะ บอกเลยนะครับ เพราะมันมา test แล้วคำตอบชัดเจนว่าคนแถวนี้เขาอยากซื้อนะ คำตอบชัดเจนนะคนเขาอยากแถวนี้เขาอยากซื้อTP แล้วมันก็จะกลับขึ้นไปนะครับคำตอบชัดเจนแล้วนะว่าคนแถวนี้เขาอยากซื้อนะครับ เพราะฉะนั้น test แล้วซื้อแล้วนะครับไปนู่นนะครับ 4336 นะครับถือไป ของผมหน้าจอกดจ่าๆตรงนี้นะ 1,800 จุดไปแล้วนะครับ18 เหรียญนะครับใครชอบแบบนี้นะครับ